มาทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับกองหน้าสำหรับทีมงบน้อย ทีมสายฟรีนะครับ แล้วก็ทีมเริ่มต้นเลยนะกับ สำหรับเกม FIFA23 นะครับผมซึ่ง มันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ได้แต่นับถอยหลังรอ ซึ่งแต่ว่าตอนนี้นักเตะ นะครับใน stat นักเตะของ FIFA23 เนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับในฟุตบิน ซึ่งทุกคนเนี่ย ก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับนี่ครับบนหน้าจอตามที่ผมเปิดไว้เลยนะครับในเว็บฟุตบินนี้มันมี stat นักเตะ มาแล้วมาหมดแล้วนะครับ ซึ่งใครก็สามารถเข้าไปดูได้นะ มาแต่ประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับกองหน้าสำหรับทีมงบน้อย ทีมสายฟรีทีมเพิ่งเริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็รวบรวมไว้ให้แล้วนะครับกับ 5 ลีกใหญ่เลยนะผมรวมไว้ให้ก่อนเราก็จะไล่ดูกันไปทีละลีกทีละลีกเลยนะครับ ก็มาไปดูกันเลยแล้วกันครับกับผมเริ่มต้นที่พรีเมียร์ลีกก่อนเลยนะครับ นะอย่างที่รู้กันว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คงจะเป็นลีกยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ผมว่ายังไงทุกคนก็ต้องคิดเหมือนกันนะครับผมเนี่ย <coughs> ก็ไล่เรียงมาให้เรียบร้อยนะครับ กับกองหน้าที่น่าใช้งานนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงพวกโรนัลโดซาร่าเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วมันเก่ง แล้วก็ซึ่งต้นภาคนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าราคามันค่อนข้างแพงนะครับ เรามาเริ่มต้นตัวแรกเลยครับที่ผมเอามาให้ดูนั่นก็คือ แอนโทนีนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นปีกขวานะครับ แต่ว่าผมว่าในเกมเนี่ยเราสามารถสลับมาเป็นกองหน้าได้ดีเลยครับผมว่าทำไมนะครับมาดูกันก็คือตัวนี้เนี่ยได้มาเป็น skill move 5นะครับเท้า 3 ดาวนะครับ work rate เนี่ยเป็น high medium นะส่วน stat เนี่ย ก็คือวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยถ้า speed ขนาดนี้สำหรับต้นภาคนี่ก็ถือว่า ดีมากๆแล้ว นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าช่วงต้นภาคเนี่ยกองหลังของการ์ดทองแต่ละตัวเนี่ย speed มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับกับการที่เรามีกองหน้าที่ speed เร็วขนาดนี้ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย finishing อาจจะไม่เยอะมากนะครับแค่ 76 ซึ่งมันเป็นปีกใช่ไหมมันไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติแต่ว่าด้วยความเร็วและด้วย skill move 5มันเลยน่าสนใจครับกับการสลับมาเล่นหน้านั่นเอง นะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยจ่ายบอลถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับแล้วก็เรื่องความคล่องตัวนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับตัว การ์ดทองแบบนี้นะครับ <coughs> ดูดิ agi ถึง 92ใช่ไหมครับ balance 85 เลยนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับตัวการ์ดทอง rate แค่ 82 เองนะครับ ส่วน stamina 79 เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าประเด็นของเราคือมันคือตัวสำหรับทีมงบน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ <coughs> อาจจะมีจุดเสีย ข้อดีข้อเสียใช่ไหมจุดแข็งจุดอ่อนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวงบน้อยนั่นเอง ซึ่งตัวแรกผมก็ยกให้ แอนโทนีนะครับ ซึ่งถือว่าน่าใช้เลยนะ สำหรับราคาผมว่า ต้นภาคมาราคาน่าจะไม่แรงมากนะครับสำหรับแอนโทนี นะมาไปต่อกันนะครับกับตัวที่ 2 วินฟรีดซาฮานะครับ ก็ ตัวนี้ ทำไมผมถึงให้ ติดก็อย่างแรกเลยครับ ความเร็วใช่ไหมครับ90 91 ก็อย่างที่ผมบอกไปมันค่อนข้างได้เปรียบนะครับช่วงต้นภาค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น skill move 5อีกตัวหนึ่งนะครับเท้า 3 ดาว work rate เนี่ยเป็น high high นะครับสำหรับซาฮาตัวนี้ก็ สำหรับสาย skill 5 ผมว่ายังไงก็ถูกใจอยู่แล้ว มาถึงเรื่อง อื่นกันบ้างครับ finishing 81 ถือว่าดีนะครับ ดีกว่าแอนโทนีหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องจ่ายบอลเนี่ย vision 72 นะครับ short pass 76 long pass เนี่ย 69 ก็ อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับต้นภาคแบบนี้ว่าจุดเด่นของซาฮามันไม่ใช่เรื่องจ่ายบอลอยู่แล้วไง มันเป็นเรื่องของการเลี้ยงนะครับการครองบอลความคล่องตัวเห็นไหมครับ agi 85 balance 75 น้อยหน่อยนะครับ balance น้อยหน่อยแต่ว่า agi ค่อนข้างเยอะและได้เรื่อง dribbling ball control เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับ87 88 เลยทีเดียว นะครับ stamina เนี่ย78เห็นไหม strength 77 ก็เนี่ย สำหรับตัวแบบนี้เนี่ยผมว่า <coughs> ไงก็น่าใช้แน่นอนนะครับสำหรับทีมสายประหยัดแบบเรา นะ ไปถึงตัวที่ 3 นะครับ มาคัสแรชฟอร์ด นะตัวนี้เนี่ย <coughs> อ่ะอันนี้เดี๋ยวคนอาจจะไม่คนที่ไม่รู้อาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะเรามาพูดถึงกองหน้า แต่ว่าหน้าการ์ดเนี่ยมันเป็นปีกซ้าย แล้วมันจะเป็นกองหน้าได้ยังไง ก็ สำหรับ FIFA23 นะครับ มันจะไม่เหมือนฟีฟ่าภาคก่อนๆแล้ว ซึ่งถ้าฟีฟ่าภาคก่อนๆที่ทุกคนเคยเล่นก็คือ ถ้าเกิดเป็นปีกซ้าย เราก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้เป็น LM LW LF ใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับฟีฟ่าภาค 23 เนี่ย มันจะไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งแบบเดิมแล้วนะครับ เนี่ยดูอย่างแรดฟอร์ดนะครับ หน้าการ์ดเนี่ยเป็นปีกซ้ายใช่ไหม แต่ว่า ตำแหน่งที่สามารถเปลี่ยนได้เนี่ย เนี่ยครับ มันมีบอกตรงนี้แล้วว่าเป็น LM และ ST แล้วนะครับ นะแรดฟอร์ดซึ่งมันจะไม่ใช่แบบ LM LF แล้ว ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนเป็น LM ก็ได้ หรือจะสามารถเปลี่ยนตำแหน่งหน้าการ์ดเป็น ST เลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็ มันก็จะจัดทีมได้ง่ายขึ้นนะครับผม นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ นะอันนี้ นะโอเค เรามาพูดถึงเรื่อง stat กันต่อนะครับแรดฟอร์ดตัวนี้เนี่ยก็เป็น skill move 5เท้า3อีกแล้ว ซึ่ง 3 ตัวแรกที่เราพูดถึงมาเนี่ยเป็นตัวที่ skill move 5หมดเลยนะครับ นะ work rate เนี่ยเป็น medium low นะอาจจะไม่แจ่มเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะครับมาถึงเรื่องความเร็วหน่อยนะครับ ออกตัวเนี่ย 83 เป็น speed 90 ก็ถือว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ แต่ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับสำหรับต้นภาค นะแล้ว finishing 81 นะครับแล้วว่าไม่น่าเชื่อนะครับแรดฟอร์ดการ์ดทองเนี่ยให้shot power มาถึง 92 เลยนะครับ ถือว่ายิงค่อนข้างแรงเลยนะครับตัวนี้ นะแรดฟอร์ดตัวนี้ พอถึงเรื่องจ่ายบอลถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับใกล้เคียงกับซาฮาอยู่นะครับมันไม่ใช่จุดเด่นของมันอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นมันมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ agi 82 นะครับ เรื่อง dribbling นะครับ balance 74 นะครับ react 80 ball control 81 dribbling 83 ก็ถ้าเทียบกันจริงๆ ผมว่าซาฮาดูจะมีความคล่องตัว ball control dribbling อะไรสูงกว่าแรดฟอร์ดอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ <coughs> ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้แล้วก็ composure แรดฟอร์ดแอบน้อยอยู่นะครับแค่ 75 เท่านั้นเอง นะ จุดเสียของมันและข้อเสียอีกอย่างนั่นก็คือ stamina ครับ แค่ 72 เท่านั้น นะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้แหละแต่ว่าถามว่าน้อยไหมก็น้อยแน่นอนนะครับนะ stamina แค่นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนใช้เนี่ย ถามว่าไหวหรือเปล่าผมว่าก็ต้องคอยดูนะครับหรืออาจจะต้องมีตัวสำรองคอยมาเปลี่ยนช่วงท้ายๆเกมหน่อย นะครับน่าใช้งานอยู่นะครับสำหรับต้นภาคสำหรับแรดฟอร์ด นะ โอเคไปกันต่อที่ ริชาริสันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเรามาพูดถึงตำแหน่งก่อนเห็นไหมหน้าการ์ดเนี่ยริชาริสันเนี่ยเป็น ST เห็นไหมครับ แต่ว่าตำแหน่งที่มันสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยเป็น CF และสามารถเปลี่ยนเป็น LW ก็ได้ด้วยนะครับสำหรับริชาริสันเห็นไหม มันสามารถเปลี่ยนจากกองหน้าเปลี่ยนหน้าการ์ดไปเป็นปีกเพื่อเอาไว้สำหรับการจัดทีมก็ได้ด้วยนะครับ นะอันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะอ่ะโอเคเรามาพูดถึงเรื่อง stat กันนะครับก็ มาถึงตัวนี้ที่ไม่ใช่ skill move 5กันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น skill move 4แต่ว่าจุดเด่นของริชาริสันเนี่ยคือเท้า5ดาวนะครับ นะ work rate เนี่ยเป็น high medium โอเคเรามาพูดถึง stat กันนะครับความเร็วเนี่ย8579 ใช้ได้อยู่แล้วต้นภาคและ finishing 81 แต่จุดเด่นของริชาริสันคือเท้าเป็น5นะครับมันก็จะดีหน่อยสำหรับ <coughs> การอยู่ในกรอบเขตโทษนะมันจะอันตรายอยู่แล้วแล้วมาถึงเรื่องการจ่ายบอลนะครับ vision เนี่ย74 short pass 77 long pass 61 ก็น้อยนะครับแต่จ่ายบอลถือว่าพอใช้ได้ นะครับความคล่องตัวเนี่ยไม่เยอะมากนะครับ agi 79 นะครับ balance 71 นะแต่ว่า reaction ball control dribbling ก็อยู่ในเกณฑ์ 80 บวกขึ้นไปก็ใช้งานได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหม่งเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับ jumping 86 และ heading 82นะก็ถือว่ามันก็ครบเครื่องนะสำหรับการเป็นกองหน้านะครับเท้า 5 ดาวเล่นลูกกลางอากาศได้ด้วย นะ stamina 81อ่ะตัวนี้นี่ผมว่าใช้ได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง stamina มาก นะครับสำหรับริชาร์ดิสัน นะตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่สนใจเรื่อง skill move 5ก็ เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับริชา มาต่อที่อ่ะตัวนี้ผมว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กับ stat มันอยู่นะครับสำหรับปูเอเดสตัวนี้ นะ มาดู stat กันนะครับ skill move 4เท้า4นะครับ work rate เนี่ยเป็น high low เลยนะครับ ตัวนี้ปูเอเดส เนี่ยมันถึงเหมาะจะเป็นกองหน้าเขาว่า work rate แบบนี้แล้วก็ skill move 4เท้า 4 ซึ่งก็ถือว่าสมดุลแล้วนะสำหรับกองหน้า ก็ความเร็ว 85 87 นะโอเคเลยแล้ว finishing ก็ถึง 82 shot power 87 long shot 88 นะ stat มันตรงนี้นี่ถือว่าสำคัญเลยใช่ไหมสำหรับการเป็นกองหน้า นะครับมาถึงเรื่องจ่ายบอลอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ดีนะครับ vision 76 นะครับ short pass 70 นะครับ long pass 69 ก็ถือว่าเป็นตัวที่จ่ายบอลไม่ดี แต่ว่ามันเป็นจุดเด่นมันอยู่ที่เรื่องจบสกอร์ นะครับสำหรับตัวนี้มาถึงเรื่องความคล่องตัวนะครับ agi 84 balance 75อ่ะก็ อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้อีกแล้วนะครับ React Ball Control Dribbling ก็ 80 บวกหมด นะครับ Compose แค่ 78 แต่มันก็เยอะกว่าแรดฟอร์ดนะ ถูกไหมเออแล้วก็ stamina อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เยอะมากนะครับ แค่ 72 แต่ว่า <coughs> อย่างที่ผมบอกทีมงบน้อย ทีมที่เพิ่งเริ่มต้น ถ้าได้ตัวนี้มาก็ใช้งานได้อีกตัวหนึ่ง นะกูเอเดตัวนี้ นะครับ 44 work rate high low ก็น่าเล่นอยู่แล้วนะครับ แล้วผมว่าจะแถมให้ตัวหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกผมว่าตัวนี้ความจริง <coughs> จุดด้อยมันเยอะ แต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่มันเป็นตัวหนึ่งที่ เท้า 5 ดาวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ work rate เป็น high low นะสำหรับอีซากตัวนี้ นะมาดู stat กันหน่อยนะครับ วิ่ง 80 85 นะ finishing เนี่ย 79 แอบน้อยนิดนึง แล้วก็จ่ายบอลเนี่ยก็ดูนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแย่ นะ ส่วน agi เนี่ย79 balance ก็น้อย แต่ว่ามันเป็นนักเตะตัวสูงนะอีซัก นะมันสูงถึง 192 เลยนะ balance มันก็เลยน้อยไปนิดนึงใช่ไหมเลื่อนลูกกลางอากาศพอได้ แต่ว่าจุดเสียจุดใหญ่เลยน่าจะเป็นเรื่อง stamina 68 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้อาจจะ ถ้าเกิดว่าเริ่มทีมแบบเริ่มต้นเลยแล้วได้มาอาจจะใช้ไปก่อนนะก่อนที่จะขยับเปลี่ยนไปตัวที่ดีกว่านี้นะครับแต่ผมว่าตัวนี้นี่ การพิเศษในภาคนี้น่าจะน่าสนใจเลยแหละนะสำหรับอีซาร์ นะครับผม โอเค ก็อันนี้เป็นสำหรับ กองหน้าที่น่าสนใจของพรีเมียร์ลีกนะครับ มาต่อกันที่ลีกต่อจากพรีเมียร์ลีกเลยนั่นที่เราจะพูดถึงนั่นคือลีกลาลิก้านะครับผม ซึ่งผมว่า ลาลิก้าภาคนี้ผมว่าผมให้เป็นลีกที่มีตัวนักเตะที่น่าสนใจหลายตัวเลยนะครับ เรามาเริ่มถึงตัวแรกเลยที่จะพูดถึงก็คือเจ้าเฟลิกนะครับผมว่าหลายๆภาค เฟลิกเป็นตัวที่ ใช้ตอนเริ่มต้นภาคได้ดีเลยนะครับ ภาคนี้ก็เช่นกันผมว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ มาดู stat กันนะครับ skill move 5เท้า 4 นะครับ work rate เนี่ยเป็น medium medium นะความเร็วถือว่าโอเคนะครับ84 83 finishing ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามาดูนะครับ มันเป็นกองหน้าที่ถือว่าจ่ายบอลค่อนข้างดีนะครับ vision เนี่ย 86เห็นไหม short pass 83 long pass 76 ถือว่าจ่ายบอลดีนะสำหรับกองหน้านะครับ แล้วก็ stat dribbling นี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ agi 88 balance 84 เห็นไหมครับ ball control dribbling สูงหมดเลยนะครับแล้วก็ stamina 75อ่ะก็ถือว่าหน้าการ์ด rate 84 แบบนี้ผมว่า ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ไปต่อที่ตัวที่2นั่นคือคอเรีย นะครับ Rate หน้าการ์ดเนี่ย 83 นะครับ กับ stat เนี่ย เท้า 4 skill move 4 นะ work rate high medium แต่ว่าดู stat ข้างในสิครับ วิ่งเนี่ย 8685 นะครับ แล้ว finishing สูงนะ 86 ถือว่าสูงเลยนะครับ แล้วก็จ่ายบอล vision 80 short pass 80 นะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่แล้วมาดูเรื่อง dribbling ดิครับ agi 90 balance 88 เลยนะ ถือว่าสูงมากนะครับ มีไป drop นิดเดียวตรง compose นะครับ แต่ถือว่าคล่องมากๆสำหรับตัว rate หน้าการ์ดแค่ 83 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ stamina 83 ก็ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวทองที่น่าเล่นตัวหนึ่งแล้วผมว่าราคาน่าจะไม่แรงมากด้วยนะครับ ตอนเริ่มแรกมานะ ไปต่อครับกับเฟอร์รานตอเรสอีกตัวหนึ่งที่หน้าการ์ดเป็นปีกซ้ายนะครับ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนหน้าการ์ดให้กลายเป็น ST ได้นะครับตัวนี้ ก็ skill move 4 เท้า 4 นะ work rate เนี่ยเป็น high medium นะสำหรับเฟอร์รานตอเรสก็มาถึงความเร็วว่า 87 81 ก็เร็วทีเดียวนะครับ แล้วก็ finishing นะครับ 80 เลย ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้งานได้นะแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างโอเคเลยนะ vision 82 short pass 81 long pass 78 ใช่ไหมแล้วมาดูที่ agi ครับ 83 balance 78 ก็คล่องตัวพอสมควรนะครับสำหรับตอเรสอาจจะไม่ได้คล่องมาก ถ้าเทียบกับพวกคอเรียที่เมื่อกี้เราดูไปมันคล่องกว่ากันเยอะเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ใช้งานได้แล้ว rate หน้าการ์ดแค่ 82 เองนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าห่วงสำหรับตอเรสก็คือ stamina น้อยนิดหนึ่งนะครับ 73 นะแต่อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้อยู่ดีนะครับผมนะไปต่อที่ดันจุมมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่หน้าการ์ดเป็น LM นะครับ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ST ได้นะครับดันจุมมาตัวนี้เนี่ยทำไมถึงน่าสนใจนะครับ ก็มี skill move 4 เท้า 4 นะ work rate high medium แต่ว่าที่น่าสนใจคือความเร็วครับ เห็นไหม85 90 ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยครับ อย่างที่เราพูดกันไปบ่อยๆนะครับและ finishing 85 ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับหน้าการ์ดที่เป็นปีกแบบนี้แต่ finishing 85 เยอะอยู่นะครับ จ่ายบอลใช้ได้มีความคล่องตัวดีนะครับ agi 84นะครับ stamina 76 ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นเรื่องความเร็วแล้วก็ finishing ค่อนข้างเยอะนะสำหรับดันจุม่าที่หน้าการ์ดแค่ 82 เท่านั้นเองนะครับผมแล้วมาต่อที่ตัวสุดท้ายของลาลิก้าที่ผมยกมานั่นก็คือ <coughs> มาเทอุสคุนยานะครับ เป็นกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดนะครับ rate หน้าการ์ดเนี่ย 81 นะครับ ไส้ในเนี่ย skill 4 เท้า 4 นะครับ work rate medium medium นะครับความเร็วเนี่ย 81 86 นะครับผม finishing 84ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จ่ายบอลโอเค มี agi เยอะนะครับ 85 ใช่ไหม React Ball Control Dribbling Compose นี่ 80 บวกหมดเลยนะครับ มี balance drop นิดหนึ่งที่ 70 แล้วก็ stamina ดี81 นะ ก็ถือว่าเป็น rate ต่ำที่น่าใช้งานอีกแล้วนะครับ เออ ก็สำหรับตัวลาลิก้าที่ผมยกมาก็ 5 ตัวประมาณนี้นะครับผมว่ามัน stat มันไส้ในถ้าเทียบกับตัวพรีเมียร์ลีกที่ผมยกมาก่อนนั้นเนี่ยผมว่าไส้ในของลาลิก้าจะดูดีกว่านิดนึงนะครับ เออ อ่ะโอเคก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะตัดเป็น2 part แล้วกันนะ part นี้เราพูดถึง2ลีกใหญ่ใช่ไหมพรีเมียร์ลีกกับลาลิก้าแล้วเดี๋ยว part ที่2เรามาพูดถึงบุนเดสเซเรียอาแล้วก็ลีกเอิงกันนะครับก็ <coughs> part 1นี้เราไว้ประมาณนี้แล้วกันก็ยังไงใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับ ตัวที่เราพูดถึงไปหรือว่ามีตัวไหนที่คิดว่าน่าสนใจก็ไว้คอมเมนต์คุยกันได้นะผมแล้วเดี๋ยวผมจะมา เข้าไปตอบให้นะครับก็ไว้ยังไง ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันครับ